เมนูง่ายๆแต่ทำกินเมื่อไรก็ร่อยพุงกลางมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดกระเพราหอยแมลงภู่กันค่ะใครที่ยังไม่เคยลองนำหอยแมลงภู่มาทำเมนูผัดกระเพรานี่แอนแนะนำเลยค่ะบอกเลยว่าถ้าได้ลองนี่ร่อยติดใจแน่นอนวันนี้ก็ตำพริกแบบจัดเต็มเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆที่บ้านแอนเวลาทำเมนูผัดกระเพราก็ต้องทำให้เผ็ดถึงจะร่อยค่ะผัดพริกกระเทียมที่ตำไว้สุกหอมดีจากนั้นก็ตามด้วยหอยแมลงภู่ลวกลงไปได้เลยความร่อยก็ต้องขึ้นอยู่กับหอยแมลงภู่เลยค่ะถ้าได้หอยแมลงภู่ลวกสดๆนี่เอามาทำเมนูนี่บอกเลยว่าร่อยแน่นอนแอนก็เคยทำคลิปพาไปดูแพหอยแมลงภู่ที่จังหวัดชุมพร
เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แอนภูมิใจนำเสนอมากๆ
เพื่อนเพื่อนก็ลองไปห้าชมกันได้นะคะ
ใส่หอยแมลงภู่ลงไปแล้วก็ปรุงรสชิมรสตามชอบจากนั้นก็ตามด้วยใบกระเพราเด็ดสดๆจากต้นเลยค่ะเพื่อนก็จัดใบกระเพราแบบยกส่วนเลยค่ะพอใส่ใบกระเพราลงไปแล้วกลิ่นมันหอมขึ้นเตะจมูกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆได้กลิ่นเมนูผัดกระเพราแบบนี้นี่ทำเอาหิวข้าวจริงๆค่ะผัดแค่พอใบกระเพราสลัดก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนดูความเข้มข้นเครื่องแน่นของเมนูผัดกระเพราหอยแมลงภู่วันนี้สิคะเห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวเหมือนเดิมค่ะเอาไปเทใส่จานเตรียมชิมกันเลยดีกว่าเมนูนี้นะคะจะกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็เข้ากันร่อยมากๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยๆกับผัดกระเพราหอยแมลงภู่ด้วยกันค่ะ
แอน